บาทกันเลยค่ะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูตลาดนะครับ
กันเลยนะ
ตลาดนัดของเราวันนี้นะครับ ก็ร้านผมก็เป็นร้านผักนะครับ เรามีอะไรมาขายกันหลายอย่างเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นขนมจงขนมจีนผักกาดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับนี่พี่ชายของผม อืมเขาก็เปิดขายอีกร้านหนึ่งนะครับ เรามีสองร้านสามร้าน <laughs> เยอะจริงๆครับผม อ่ะเดี๋ยว อ่าร้านพี่ชายผมนะครับ ก็อยู่ ข้างๆตรงนู้นนะครับ
ฟิล์มกระจกของเรา
อ่าฟิวเจอร์ผมหายไปเลยโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปครับผม
มาเร็ว มันก็ต้องมีวิดีโอก่อน เอาคนอื่นไปออกมันสิเพลงบ่ได้ มันจะไปออกมั่ว นี่ก็เป็น ใช่ประมาณสี่นาที เพลงเพลงหนึ่งมันมีสี่นาที สี่กับห้าเต็มที่ห้านาที เอาไปยืด
ต่อครับผม นี่ครับ นี่ครับไปแล้วครับแหมลูกค้าก็จะมีนิดหน่อย
ฟิล์มกระจกจ้าสิบบาท
นะครับ ลูกค้าก็จะไม่เยอะเท่าไหร่เท่าที่ควรนะครับ นะครับดูหน้าตลาดครับ
ได้จ้า ฟิล์มกระจก
โอเคครับเอ่อเรา
บาทจ้า เข้ามาดูก่อนได้จ้าฟิล์มกระจกห้าสิบบาทเลยค่ะ
<coughs> ก็ขายกันไปเรื่อยๆนะครับ เอาเป็นว่า เรา
ฟิล์มกระจกห้าสิบบาทห้าสิบบาทเลยจ้า
พอไว้เท่านี้นะครับ พอไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ
ฟิล์มกระจก
เดี๋ยวจะทำการขายของต่อโอเคครับคลิปหน้าเจอกัน
มาดูก่อนได้
จะเอาอะไรมานั้นต้องรอดูครับผมโอเคสวัสดีครับ
กันเลยนะคะ